เปลี่ยนสุดแล้วแม่นบ่ปะเยเปลี่ยนสุดที่มั่นใจแล้วแม่นบ่อันนี้นะ
เลี้ยงน้องก่อน เลี้ยงบ่ใหญ่เต็มน้องก็ได้
นั่นล่ะอันนำอยู่บอนแคมทางนี่นะ นำใหญ่ๆเนาะ ไปเยี่ยนยิ้มแป๊กๆดูเอาไหมดู
มีพี่แล้ว
บ่แซ่บ <laughs> ปรุงเองปรุงเองเด้
ขาดยัง
ปรุงเองเด้
น้องมั่นใจว่าน้องปรุงแล้วต้องแซ่บ
มั่นใจว่าปรุงต้องแซ่บเนาะโอเคนี่
ต้องมั่นใจตัวเองบะคือน้องไปเยี่ย
แซ่บ
อันอยู่ใส่ก็เอาได้หมด
โอ้เป็นตาแซ่บส้มน้องไปเยี่ยบอกแถวเนาะน้องไปเยี่ยว่าของน้องนี่แซ่บ
แม่คุณไผ่
แซ่บมักเผ็ด <laughs> มีแต่มักเผ็ดอย่างเดียว
เผ็ดมีแต่มาเผ็ดนั่นนี่
ได้อยู่ กินเลย เดี๋ยวเอาอันเครื่องปรุงออกแล้วก็สบายเนาะบัดนี้โต๊ะโล่งเลยเนาะ ได้หมู่มานำแล้วคนหนึง <laughs> กำลังสิไปสอบคนที่สองคนที่สามอีก น้องปะซี่เฮือนก็อยู่เทิงนี้เด้เนาะ บอกแล้วย่างลงมาลัดแล้วบ่
โดยบอกแล้ว
แล้วว่าจังใดโอเค
โดย
โอเคไปเนาะ เอื้อยคิดว่าจะไปให้ซั่นดอกมื้อนี้ บ่ได้ไปมื้ออื่นไปโรงเรียนเนาะ
โดย
น้องปะซี่พ่อแม่ก็อยู่อยู่บ่
บ่ไปให้แล้ว
อ๋อไปให้แล้ว อันบอนพ่อกับแม่จะไปนี่แม่นพี่น้องกันวะ
โดย
ไปลงมงกงหั่นน่ะ
โดย
พี่น้องกันเนาะพี่น้องเดียวกัน เออทางน้ามีน้ำเด้อค่ะ มาอาบน้ำอยู่นี่บ่เจ้า <laughs>
บ่มีน้ำบ่มาต้องมาเอาตรงนี้แหละ
อัน ฮะคันถ้านำบ่มาเจ้าก็เคยมาอาบอยู่นี่ได้ติ
โดย
อู้ น้อง ด้วยจี้นี่พาเอ้ยฟาร์มเย็บขี้ต้มแล้วน่ะนี่ <laughs> ลงบัวเลย เบิ่งดูนี่ ไปอาบบ่เฮาดูจี้เฮาสองคนลงไปอาบบ่ ไปเอาซิ้นมา เอาซิ้นแต้มมา ส่วนหมดทุกคนเลย มานั่งอาบน้ำกัน <laughs> โมเมนติ เนาะส่วนน้องภาษีแดน้องนาลาน้องอาเซ็งส่วนหมดทุกคนใส่ซิ้นแต้มอาบอยู่หั่นมันสิเป็นจังไดเจ้าสิอาบบ่ คันเขาอาบเจ้าสิอาบบ่
โอ้ยคนม่วนแหละ
คันเขาอาบเจ้าก็สิอาบนี่ <laughs> อาบ ช่วงนี้น้ำหุ่งขึ้นหลายผลเนาะก็เลยบ่ได้อาบน้ำหุ่งเนาะ
เมื่อวานเกือบบ่ได้ไป น้ำยุ่งแล้วมีกันนะ
เกือบบ่ได้ไป ไปไส
โดย
ไปให้บ่
โดย
เมื่อวานนี้เจ้าไปให้ว่ะ
โดย แล้วไปบ่ได้
ไปได้แต่กลับบ่ได้หรือว่าตอนไปหันไปบ่ได้
ตอนไปไปบ่ได้ตอนมามาได้
นี่เลยน้องภาษีนั่งท่าแล้ว <laughs> โอ้น้องซินนักเรียนบ่เข้าโรงเรียนนะมื้อนี้นะ ไป อยู่นำกันแต่ซอกเอ้ยน้องนี่บ่
อืม
อ้าวสิเจ้ามาอย่าง
มาได้ มาได้แกงนางฟ้านี่นะมาเฮ็ดหยังวะ
สิเจ้ามาอย่างละ มากินเปื่อ โอ้โห มาแล้วมากินก็มาเลย ไอ้บอยอกซื่อๆเด้ออย่าเครียดเด้อ บ่ยอกกับบ่ได้หัวเนาะบ่เอาผัวกับบ่ได้ลูก เนาะละ
เปลี่ยนสุดแล้วแม่นบ่ปะเยเปลี่ยนสุดที่มั่นใจแล้วแม่นบ่อันนี้นะ
เลี้ยงน้องก่อน เลี้ยงบ่ใหญ่เป็นน้องก็ได้
สุดมื้อเช้านี้บ่โอเคแต่สุดนี้แม่นสุดมั่นใจแล้วแม่นบ่ มื้อเช้านี้บ่ให้ทายว่าซั่น
เปลี่ยนกันกินเอาเด้อจอกน้ำมันบ่มี
เตรียมเครื่องของสิไปอันให้แล้วบ่ให้ทาย
เอามาดูจีเอาตัวนี้
สุดบ่มั่นใจบัดนี้แม่นสุดมั่นใจ
ไอเอาตัวนี้
เบิ่งดูปิดมาเลยเบิ่งดูสุดมั่นใจ โอเค <laughs> บ่แม่นแต่ยกโปแล้ว
ไอเห็นแม่เจ้าอยู่อ่ะนั่นน่ะเขาเจ้าเฮ็ดอยู่สั่งย้อนคนบักหลาย
เขาเจ้าเฮ็ดหยัง
บ้านชงโตแล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอันนั้นนั่นล่ะ
ๆลงมงกงบ่
ลงมงกง
เราว่าชีอ่านไป
อืม 1 2 3 4
นั่ง
แม่นพี่สังสองคนอันนี้ แม่นพี่สัง ปานผู้บ่าวกับผู้สาวนั่งจับมือกัน
เออมื้อนี้แหละให้กินคนใดคนหนึ่งคนหนึ่งนั่งเบิ่งสิเป็น
ไปเยียเจ้ากับนาราเป็นหยังกันจับมือนะ
บ่มีก็สิได้ติดหนี้แหละมื้อนี้
เป็นแฟนกันนารามักผู้หญิงแน่นอนนี่ นาราต้องมักผู้หญิงแหละอันนี้คือความลับอีกอันหนึ่ง
ความลับที่ถูกเปิดเผยบ่
อยู่ซื่อๆมาจับมือไปเหี้ยแล้วบ่ยอมปล่อย คันบ่ทวงก็บ่ปล่อย
บอกว่ายังไงที่กันเลย ยัง เออไว้ที่นะที่นะ
นั่นล่ะอันนำอยู่บอนแคมทางนี่นะ นำใหญ่ๆเนาะ หับพากันไปอาบเนาะนี่มืดนี้เด้ ไปนี่ไปเอาซินแต้มคนละพื้นคนละพื้นคนละพื้น
น้ำอันนี้นี่บ่
มื้อแม่นเมื่อกี้นี้ย่างมาถามนางน้องด้วยจีว่าเฮามาอาบอยู่นี่บ่ด้วยจีว่าอาบกันเข้าพากันอาบเพิ่นก็สิอาบคือกันว่าซั่น
น้ำห้วยอ่ะ
<laughs> อาบหลายๆคนจึงคัก อาบน้ำหุ่งเนาะจึงคักเนาะกระโดดลงไปกระโดดลงไปอาบบ่นั่นล่ะ
ยืมสิ้นอวยนี่ก็ได้
<laughs> อาบ <laughs> เว้ายอกซื่อๆเว้ายอกกับเจ้าซื่อๆบ่เรื่องบ่หลายเนาะบ่มีเวียก ใส่สิ้นแต้มไปอาบน้ำอยู่หั่น แต่มันก็เย็นได้เนาะน้ำตัวนั้นน่ะ มันก็สิอาดมันก็สิสะอาดอยู่เนอะน้ำตัวนั้นน่ะ บ่น้ำนี่นะบ่อนแคมทางนี่นะ
หลายมื้ออัน
สะอาดอยู่บ่
หลายมื้อพากันไปอาบแล้ว
เจ้าเคยไปอาบบ่ น้องซี่เจ้าเคยอาบบ่น้ำอยู่หั่นน่ะ
อาบน้ำลิ้นตัวนี้นะ
น้ำบนแคมทางมันไหลลงมาหั่นนะ เจ้าก็เคยอาบ เจ้าไปตักมากินอยู่บ่ บ่เคยตักกินแต่ว่าเคยไปอาบอยู่หั่นเนาะ
ก็เจ้ากินน้ำตัวอื่นพด ตัวนี้ไซส์น้ำไซส์
ทางนี้เด้เคยไปอาบอยู่บ่ บ่เคยจักเทื่อเลย
คนละคุ้มก็เจ้าบ่มามันไกลดอก
นั่นละเทื่อหน้าขี่รถจักรมาอาบลองเบิ่งเด้อเย็นได้น้ำอยู่หั่นน่ะบักเย็นๆเอื้อยเคยไปล้างมือแล้วก่อนสิหัวมันเย็นน่ะ ไปล้างมือล้างหน้าแล้ว
โอ้ยย้อนโอ้ย
ไปเย็นยิ้มแป๊กๆดูเอาไหมดู
มีเหรอ
เฮ็ดแบบเจ้าเฮ็ดเมื่อกี้นี่นะยิ้มแป๊กๆน่ะ
นี่แหละ
ปิดปากแล้วออกมา
นี่นะ
เอาเจ้าเฮ็ดให้นาราเบิ่งเมื่อกี้นี่นะ
จ้า
เจ้าเฮ็ด
เออ เออ
บ่ละหัว บ่แม่นแบบนี้
เนี่ยได้บอกไหม
บ่ฮู้แหละบอกดูนาราแบบมันเฮ็ดใส่เจ้าเมื่อกี้นี่นะ
ไอ้กูต้องไว้ก็ไอ้เนี่ยเที่ยวบ่แม่น่ะ
Này cậu bơ cỡ chạy cái gì luôn cho khỏi cỡ chạy là mà.
น้องภาษีได้เฮ็ดเบิ่งดูภาษี
ไม่ได้ว่า
เฮ็ดบ่เป็น ได้แต่นั่งเบิ่ง
เจ้าก็สิกัน
เฮ็ดเบิ่งดูสองคนนี่นะ
ละเอียดแต่กูก็นั่นแหละกูน่ะกูจะโอกาสนะกูยิ่งใช้กูใจมันยิ่งเกิดใจ
เอาปรุงยืนขึ้นเลย ยืนปรุงเลยปรุงแล้วเราค่อยนั่ง บ่ซั่นเอาบ่ฮอดนะ
ตาม สบายเลย
Thì cái bữa cho cái muốn cho chú này có luôn cái chơi gì để tả à.
ค่ะ
Tao nói bây giờ cần đợi cho nó à. Cái xe cá bé đi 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 cái xe cho nó cái xe chuyên chứ cho nó như là cái xe ở chơi cá.
นี่ ถ้วยน้องไปเยีย บ่ซิมเลยติ
บ่ฟ้าปิดก็ได้ยังมีหลายคนสิปรุงอยู่เปิดไว้ก่อนเลยก็ได้แล้วจังปิด
คนสุดท้ายให้คนสุดท้ายปิด
อืม
<laughs> คนสุดท้ายบ่ปิดเรากินแล้วเราจักมาปิด
กิน อันนี้จะนั่งจีนะจริงๆเลย
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยเผ็ดน้อยบ่ใส่ก็บ่เผ็ด แป้งนัวคือกันใส่หลายนัวหลาย ใส่น้อยนัวน้อยบ่แม่นแซ่บเด้
เอาไม่ยาวเลย เฮ็ดมือยาวๆเลย
Quá trâu rồi. Ồ, chưa ra chưa.
สุ่มๆหวาน
Luôn chị.
เลยเอาหันสร้างให้
Chế mà.
ซิม
แม่ในนู
เป็นจังได๋แซ่บบ่
Chế.
บ่แซ่บ <laughs> ปรุงเองปรุงเองเด้
ๆขาดยัง
ปรุงเองเด้
น้องมั่นใจว่าน้องปรุงแล้วต้องแซ่บ
มั่นใจว่าปรุงต้องแซ่บเนาะโอเคนี่
เออ
ต้องมั่นใจตัวเองบะคือน้องไปเยี่ย
แซ่บ
ตัวเองปรุงต้องแซ่บบ่เต
แซ่บมักเผ็ด <laughs> แซ่บ แซ่บหรือแซ่บไปอย่าเอาดีๆ
<laughs>
เจ๊
ซอสร้างเนาะบ่แม่นซอเสือเนาะ
ยกมาโต๊ะนี้ก็ได้
แซ่บแท้นี่
ปรุงแล้วก็ไปนั่งหั่น
เนี่ยกินจุ่มๆกันแล้วมันจังอบอุ่น
นี่
ยัง
ยัง
น้องนาน่ากับน้องฟางไปฝั่งนั้นบ่
ตาตัวแล้วก็
ยังมะนาว
น้องกินฝั่งนั้น
น้ำตาล
ยังน้ำตาล
หมักนาว
น้ำตาลมี
อันนี้มัน
แพงเด้
ว่าเปิด
เกลือ
โอ้
อันนี้มันเกลือนะ
เดี๋ยวกันเจียว
เออ
ไปบอกนี่คือดาว
หมักนาวแพงกินน้ำส้มสายชูเอา
บ่อัน
นี่ตัวกันเจ๊กันเจ๊
มะนาวก็มี
น้ำส้มสายชูเทียน
บ่มีน้ำตาลยังไปเอาเกลือมาใส่
6%
เดี๋ยวเราจะเอา
น้ำตาลมีแล้วบ่
เกลือ มีแล้วแต่ว่าเพิ่นเอาผิดกล้อง
นี่ เบิ่งดีๆเด้อ
เดี๋ยวเราจะเอาด้วย
ไปเอาเกลือลงเป็นบ่วงแล้วสิบหายละ
เดี๋ยว
อันอยู่ใส่ก็
ฮะ
โอ้เป็นตาแสบส้มน้องไปเยียบบอกแถวเนาะน้องไปเยียบ
เอาได้หมด
อ่ะบ่ฮู้แหละ
ว่าของน้องนี่แสบ
ไหนคุณค่ะ
แสบมักเผ็ด <laughs> มีแต่มักเผ็ดอย่างเดียว
มันเพิ่นชอบกิน
เป็นจังได๋แสบแล้วบ่บัดนี้
อยู่หานไข่เฟออยู่
แต่ยังบ่พออย่างบ่พอเพชรระวังน้องกินบ่ได้เด้อ
บ่เดียวไข่เครื่องแล้วไอ้โทรหา
ลงมือ ลงมือเลยปรุงแล้วแล้วก็
แป๊บเดียว
กินก้อนหมดก้อนแล้วก็นี่ก่อนเนาะ โอ้เอ้ยฟาร์มลืมบ่กินก้อนเนาะเอ้ยฟาร์มกินก้อนหมดก้อนแล้วเอ้ยฟาร์มนี่ให้พวกเจ้าจ่าย <laughs> ผิดแผน
เอาหน่อย
ของเฮาข้าวเปียกเด้อข้าวเปียกสาม
เค
เจ๊
อ่ะ
เดี๋ยวจะนอนจีหันเจ๊เจ๊
ปรุงเลย อย่ากลืนน้ำลายแม่นั่งไก่ได้ไหม นั่งไก่ได้
คือน้ำลายละเจ้
ไปเยียบปรุงน่ารักกลืนน้ำลายเลยนั่งหม้อปวด นั่งลงบัดนี้ได้แล้วก็นั่งลง
ขาดอย่างน้องไปเยี่ย
ว่าต้อง
ผัดผักกับ
ยัง
ฝ่าก่อนคำนวณก่อน <laughs> กำลัง
อ๋อเองง่ายๆเลยผักกับนะ
โอเค thank you
เมื่อก่อนเราเช็คเลย
คันเราปรุงแล้วเราจะยกออก
ห้องน้องด้วยจี้บัดนี้ ไม่ถึงว่ายกอันนี้ไปปรุงอยู่พุ่นแล้วยกมากินอยู่พีสินะแล้วบ่ค่ะนะ
เออเออ แหละอ่ะ ผักกับ
เอาว่าเราจะน้อยก่อนปรุงแล้วแล้วก็ยกออกแล้วก่อน
ใส่ทุกอย่างไป
มันมีได้เหรอ
ฮะ อ่ะก็มันเหลืออันนึงเดี๋ยวจะว่าอันมันมีเก้าแม่นบ่ มันมีเก้า
อันนี้ได้ห้าแล้ว
ก็เลยเอาเลย
หาแล้วเนอะเฟื่อยังอีกด้วยนึงเนาะ
เออ
ไม่น่ะ
หมดแล้วหมด
บ่หมดแล้วแล้วนั้นเป็น
เปิดมาแล้ว
หมดแล้วเนาะ
แล้วนั้นเป็นข้าวเปียก
น่ะ
เดี๋ยวเจ้าเฮ็ดแล้วบ่ซะ
ยัง
เออเจ้าเฮ็ดแล้วเอาเลยเจ้าบ่เฮ็ดแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้าวเปียกแทน
แต่ฉันไม่เคยใช้นะ
เผ็ดมีแต่มาเผ็ดนั่นนี่ก่อน
ได้อยู่ กินเลย เดี๋ยวเอาอันเครื่องปรุงออกแล้วก็สบายเนาะบัดนี้โต๊ะโล่งเลยเนาะ ซิมเบิ่งดูแซ่บบ่จะว่าจะปรุงแซ่บนะกิน
ใส่บักนาวเจ้าหัน
น้อยมังนาวเด้
น้อยเดียวซ่องถ้วยติ
โอเคอ่ะ
เอาจะมีกระปุ่นฮ้อนน้ำแต่
มี
เออ เห็นซีอิ๊วดำ
แซ่บ
มาเด้อจะนำกัน
อุ้ย
จัดไป ระวังตำกันเด้อยกค่อยๆเห็ดตัวน้อยๆนี่เด้อ อืม คือมาแซ่บแท้ว่าเนาะนาลาเนาะ
เอาทานซาเม่เลยจะไม่มันดับหรอก ทานมา ผมว่าแต่งสิ พูดมันไม่ยากมากเลยอะไร
มา เอียงอันนี้ก็ทำงานแล้วอันนี้ก็ ยิ้มแล้ว อันนั้นก็ทำงานแล้วแล้วคนนั้นก็ อันนี้เด้ทำงานแล้วล่ะบ่ อันนี้เด้ทำแล้วล่ะบ่ ยังเนาะ คนนี้เผ็ดกว่าหมู่นี่ เบิ่งจากที่ถ้วย โอ้โห นาลาเอ้ย เผ็ดเกิน แล้ว ยังน้องห่วงผู้เดียวบ่แล้วเทื่อ แล้วแปลว่าอิ่ม
แล้วเอาให้กันได้
เอ้ย เอ้ยลองซีนมึงเด้อ ของนาลานี่คือสีแดงแท้ อือหือ แต่ก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดมันเป็นซี่ลอกๆซื่อๆเนาะ ซี่ลอก
สาม